สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับ จะมาสอนวิธีการนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi Router นะครับ ก็คือ Wi-Fi บ้านของเรานะครับ หรือจะเป็น Hotspot มือถือก็ได้นะครับ ที่จะเชื่อมต่อให้ปรินเตอร์ เป็นแบบ Wi-Fi นะครับ รุ่นนี้จะสามารถใส่ ตัว Password Router เข้าไปในตัวเครื่องปริ้นได้เลย เพราะว่าจะมีหน้าจอ นะครับ แต่ถ้ารุ่นอื่นต้องทำผ่านคอม รุ่นนี้ก็จะดีหน่อย ก็คือทำหน้าจอได้เลยนะครับ วิธีการใส่ Wi-Fi เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องมันเชื่อมต่อเป็นระบบ network เป็นระบบ Wi-Fi นะฮะ ก็ มีการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ ก็คือเปิดหน้าเครื่องมาปกตินะครับ แบบนี้นะครับ เปิดไปที่ปุ่ม Copy นะครับ ให้เครื่องเป็นแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้ว กดไปที่ปุ่มรูป Maintenance นะครับ คีมไขควงนะครับ 1 ครั้ง ขึ้น Setup Mode นะครับ ตรงนี้ อยู่ในโหมด Wi-Fi Setup นะครับ ให้กดโอเคนะครับ ขึ้น Easy WL Connect นะครับ กดลูกศรขึ้นไป 1 ครั้ง ให้ขึ้น Manual Connect แล้วกดโอเคครับ ช่วงนี้เครื่องจะทำการค้นหาชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับ เห็นไหมฮะ จะขึ้นชื่อ Wi-Fi เราก็เลือกดู ของเราชื่อ Wi-Fi อะไรนะครับ ครับ หลังจากที่เราขึ้นชื่อ Wi-Fi แล้วนะครับ เราก็กดโอเคครับ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะเข้า Password ตรงนี้นะครับ พอเข้าในหน้า Password ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อ Router ของเรานะครับ ใส่ Password Router ของเรานะครับ ก็ใช้ นี่ครับ ดูอักษรตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัวเล็กนะฮะ คราวนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าไอตัวแป้นพิมพ์เนี่ยมันจะมี เห็นไหมฮะ มีตัวเลขและมีตัวอักษร นะครับ เป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะครับ ให้เรากดปุ่มดอกจันตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะกลายเป็นตัวใหญ่เห็นไหมฮะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนตัวเลขกดอีกทีหนึ่งครับ จะกลายเป็นตัวเลข กลายเป็นตัวเลขเห็นไหมฮะ พอเรากดอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เวลาเราใส่ชื่อ password ของเรา เราก็ใส่ ตามนี้เลยนะครับ ก็สมมุติว่านะครับ password เราเป็นตัวพิมพ์ใหญ่สมมุตินะครับ เราก็กดไปที่พิมพ์ใหญ่ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่แล้ว ทีนี้เราก็ใส่ตัวเข้าไปสมมติว่า Tiger นะครับ Tiger ก็ใส่ตัว T เข้าไปเห็นไหมฮะ T ใหญ่เห็นไหมเสร็จแล้วสมมติว่า เป็นตัวเล็ก สมมติว่าตัว I เล็กนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น ตัวเล็กกดปุ่มดอกจันตรงนี้กลายเป็นเลข1กดอีกทีหนึ่ง ให้กลายเป็นพิมพ์เล็กเห็นไหมฮะเสร็จแล้วก็ใส่คำว่าไทยตัว I นะครับ I อยู่ตรงนี้นะครับอาจจะกดหลายครั้งนะครับเพราะว่ามันอยู่ลึก กดแรกเป็น นี่ครับ ตัว H ตัว I นี่ครับตัว I เห็นไหมฮะ คราวนี้เราจะ พิมพ์ต่อไปถ้าสมมติว่ามันไม่เลื่อนตรงนี้ให้เรากดเลื่อนตรงนี้เอานะครับ นะฮะเห็นไหมฮะเลื่อนเป็น พยัญชนะถัดไปนะครับ พอ เป็นตัวเลขสมมติเป็นตัวเลขครับเราก็เปลี่ยนดอกจันเป็นตัวเลข สมมตินี้ครับเป็นตัวเลขเห็นไหมฮะ หรือว่าเป็นเลข1 1แล้วก็5แล้วก็ ตัวหนังสืออันนี้คือสมมุตินะครับ วิธีการใส่นะครับอันนี้เราจะใส่ ชื่อของเรานะครับคราวนี้เราจะแบ็กกลับนะครับ คือเราจะลบตรงนี้ออกสมมติว่าเรา ใส่ผิดนะครับเราจะลบให้กดตัวถอยหลังตรงนี้ครับย้อนกลับตรงนี้นะครับ กดย้อนกลับมันจะหายไปเห็นไหมฮะ อันนี้สำหรับเวลาเรากดพลาด เราจะย้อนกลับนะครับซึ่งอันนี้ย้อนกลับพอใส่เสร็จนะครับตัวนี้คือเดินหน้านะครับนี่เดินหน้า ถอยหลังไปแก้ไขนะครับต้องการจะแก้ไขตรงนี้ เราก็ ไปกดตรงนี้ ถ้าเราต้องการย้อนกลับไปลบก็คือกดตรงนี้ เราจะใส่ชื่อสมมุตินะครับตอนนี้คือ เรากดเข้ามาแล้ว เราจะใส่ ชื่อ Wi-Fi ของทาง Tiger สมมุติ หนึ่ง เป็นเลขกดเป็นตัวเลขแล้วนะครับ1ถ้าเป็นตัวเลขมันก็จะง่ายนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับหลังจากที่เราใส่ password ของเราถูกต้องแล้วเราก็กดโอเค ระบบก็จะทำการเชื่อมต่อครับ เมื่อสักครู่อธิบายให้ดูนะครับว่าในการกดตัวเลขตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วก็ในการถอยกลับไปแก้ไขนะครับ ตรงนี้ครับ ระบบก็จะทำการ Connect ชั่วคราวตัวนี้อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ หลังจากที่เขาเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ Connect เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับระบบจะบอกให้กดโอเคกดโอเค ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับก็เราก็กลับไปที่ Home กลับไปที่ปุ่ม Home เมนูนะครับ ก็จะมี Wi-Fi ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราก็ไป Connect กับทาง มือถือหรือคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ครับ หลังจากที่เราตั้งค่า Wi-Fi ของเราเข้าไปในปรินเตอร์แล้วนะครับ เราก็จะมาทำการดาวน์โหลด driver เพื่อติดตั้ง กับคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็เข้าไปที่ Google ครับ เลือก Driver E4570 กด Enter ครับ เข้ามาที่ นี่นะฮะ อันแรก ตรงนี้ แล้วก็เลือกระบบปฏิบัติการให้ตรงนะครับ ส่วนมากก็จะมีคำว่าตรวจพบแล้วตรงนี้ ครับตรวจพบแล้ว แล้วก็เลือกอันที่เป็น MP Driver นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะมาดูที่นี่ครับ ลูกศรชี้ลงตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟล์ดาวน์โหลดขึ้นมาเลย ตรงนี้ครับ อยู่ใน DPC ดาวน์โหลดนะครับ ดับเบิลคลิกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ดับเบิลคลิกเลย แล้วก็ทำการติดตั้ง คราวนี้เราเช็ค ชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับ ก็คือ Wi-Fi เราให้มันใช้ Wi-Fi ตัวเดียวกันกับของปรินเตอร์ที่เรา setup ใส่ในปรินเตอร์นะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์กับปรินเตอร์ต้องเป็น Wi-Fi ตัวเดียวกัน นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์ต้องรับสัญญาณ Wi-Fi ด้วย นะครับ ถ้ารับสัญญาณเป็น Wireless อย่างนี้ สายแลนอย่างเงี้ยไม่สามารถ connect ได้ครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ เราก็กดเซตไปก่อน แล้วก็เปลี่ยนภาษาครับ เป็นไทยนะครับ กดโอเคครับ แล้วกดถัดไป อันนี้ก็ ตกลงนะครับ กดใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเจอปรินเตอร์เลย เห็นไหมฮะ ถ้าเราไม่เซตตัวปรินเตอร์นี้เข้าไปใน network ของเราจะไม่เจอ ปรินเตอร์นะครับ แต่ถ้าเราตั้งค่า ปรินเตอร์เข้าไปแล้วนะเหมือนคลิปตอน ต้นนะครับ ตอนต้นคลิปนะครับ ที่เราเอาชื่อ Wi-Fi กับปรินเตอร์นี้ให้รู้จักกันก็คือนี้ครับ ตามนี้ ที่เราเซตเมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้ พอเราเจอปรินเตอร์แล้วก็กดไปที่รูปปรินเตอร์เลยครับ เลือก เสร็จแล้วก็กดถัดไปครับ ง่ายๆนะครับ แต่ว่าขั้นตอนก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เราต้อง ตั้งค่า Wi-Fi ของเราที่หน้าเครื่องของปรินเตอร์ก่อน เพื่อให้ปรินเตอร์กับ Router ได้รู้จักกันครับ ก็รอสักครู่ ขั้นตอนนี้จะรอนานครับ ครับ หลังจากที่เรา รอจนเครื่องทำการ ดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้ชื่อขึ้นปรินเตอร์ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะลงตัวอื่นก็ได้นะครับจบการทำงานไป อันนี้ก็ลงเรียบร้อยครับ แล้วก็เข้าไปดูที่ Control Panel นะครับ แล้วก็ Hardware and Sound หรือ Device and Printer นะครับ ที่มีรูป printer อยู่ข้างหน้า แล้วแต่ Windows นะครับ อันนี้ Windows 11 ไปที่ Device and Printer ครับ ตัวนี้ก็ไปที่ Print and Scan ครับ ก็จะเห็นตัว นี้ฮะ E4500 นี่ครับ ตัวนี้ ซึ่งเป็น Wi-Fi เดี๋ยวจะลอง test page ดู กด Print Test Page ครับ ง่ายๆนะครับในการ setup printer เข้ากับคอมพิวเตอร์ อย่างนี้ครับ ก็ใช้งานได้ สั่งปริ้นได้ปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ รุ่นนี้จะง่ายนะครับ เพราะว่าสามารถใส่ password เข้าไปที่ตัวเครื่องได้เลย ไม่ต้อง ใช้วิธี เสียบสาย USB เหมือนรุ่นอื่นนะครับ ลองติดตั้งดูนะครับ